เข้าสู่เนื้อหาของตัจวีดกันเลยนะฮะนี่นะครับ <coughs> วิชาตัจวีดเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นภาษาไทยนะครับเขียนไว้แบบนี้เลย ก็ ในภาษาอาหรับเนี่ยเขาเรียกชื่อเต็มๆว่าอัตตัจวีดูนะครับอ่าก็เป็นตาจาตัจนะครับตัวยิมแล้วก็วิยาวีแล้วก็ดูตัจวีดูนะฮะ หรือว่าถ้าเรียกมันเปล่าๆก็จะเป็นตัจวีดุนนะครับถ้ามีอันข้างหน้าก็เป็นอัตอัตตัจวีดู แปลว่านะฮะถ้าแปลตรงตัวเนี่ยแปลว่าตะซีนหรือแปลว่าทำให้สวยงามนะครับก็คือทำให้การอ่านของเรานั้นสวยงาม วิชาตัจวีด แปลตามภาษาในในในตำราตัจวีดก็จะเขียนว่าแปลตามลูกอหรือว่าตามภาษาเนี่ย ก็จะแปลว่าทำให้สวยงามนะครับทำให้การอ่านของเราเนี่ยมีความไพเราะถูกต้องสวยงาม แล้วก็ส่วนถ้าแปลตามหลัก อิสติละห์เนี่ยนะครับแปลตามตามหลักการแปลตามหลักวิชาการเนี่ยนะครับ คือตัจวีดเนี่ยมันเป็นวิชาที่บรรดาอุลามะนะครับคิดค้นขึ้นมานะฮะบรรดาผู้รู้เนี่ยได้คิดค้นขึ้นมา ไม่เหมือนกับกุรอานนะครับไม่เหมือนกับหะดีษนะครับกุรอานเนี่ยเป็น ก็คือกุรอานเนี่ยเป็นคำพูดที่มาจากอัลลอฮ์แล้วก็ บรรดานักวิชาการเขาไปตั้งชื่อว่าเป็นวิชากุรอานเป็นวิชาอัลหะดีษนะครับเวลาที่เรียนเนี่ยเขาก็ตั้งชื่ออ่าอันนี้วิชากุรอานอันนี้วิชาหะดีษอันนี้วิชาตะซาวุฟนะครับเกี่ยวกับอัคลากมารยาทอะไรต่างๆนะอันนี้วิชาอะกีดะห์หรือว่า อะไรล่ะเตาฮีดอะไรต่างๆนะครับส่วนตัจวีดเนี่ยเป็นวิชาที่บรรดาอุลามะเนี่ยคิด คิดกันขึ้นมาเพราะฉะนั้นเมื่อเมื่อเป็นความคิดของของของมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็จะมีความแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตรงไหนที่แตกต่างเนี่ยพี่น้องก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับความแตกต่างหรือว่าความเห็นต่างในหลักการอิสลามเนี่ยมันคือรอห์มะห์มันคือความโปรดปรานมันคือความสวยงามนะครับไม่ใช่เป็นการทะเลาะเบาะแว้งเป็นการขัดแย้งนะครับบางคนพอใครเห็นต่างหน่อยก็ มีอคตินะครับ มีโอกาสว่าก็ว่านะฮะแล้วก็ใช้คำพูดที่ไม่สุภาพไม่ไม่ไพเราะอันเนี้ยนะอันนี้เนี่ยนะครับมันสอบมันสอให้รู้ว่า คนที่คนที่พูดลักษณะเนี้ยนะไม่เข้าใจในสิ่งที่เป็นหลักการอิสลามนะครับเพราะฉะนั้น บางเล่มเนี่ยนะครับเขาก็อาจจะแบ่งเป็นห้าหัวข้อบ้างหกหัวข้อบ้างนะครับ เอาอันนี้เอาสี่แล้วกันนะครับจากที่เคยเรียนรู้มานะฮะก็แล้วมันก็แล้วมันก็น้อยดีด้วยนะมันก็น้อยดีนะไม่เยอะมากไปนัก วิชาวิชาตัจวีดแปลตามหลัก แปลตามภาษานะครับแปลว่าตะซีนก็คือทำให้สวยงามส่วนแปลตามหลักวิชาการเนี่ยนะครับคือวิชาที่ประกอบด้วยสี่เรื่องนี้นะฮะอ่าคือวิชาที่ประกอบด้วยสี่เรื่อง อ่าบางก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นะบางเรื่องอ่าบางเล่ม บางบางอุลามะอาจจะบอกว่าประกอบด้วยห้าเรื่องหกเรื่องอันนั้นก็วัลลอฮุอาลัมไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะว่ามนุษย์คิดขึ้นมาย่อมมีความเห็นที่ต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าเราเอามาเป็นหลักในการอ่านให้อ่านได้ถูกต้องชัดเจนมีความไพเราะนะครับสิ่งที่เราเน้นแล้วก็ย้ำอยู่เสมอก็คือว่าเมื่อเราอ่านได้ถูกต้องชัดเจนมีความไพเราะนะครับหรือยังไม่ถูกไม่ชัดก็ไม่เป็นไรนะขอให้เราพยายามใคร่ครวญให้พยายามดูเรื่องของ ความหมายนะครับพยายามทำความเข้าใจว่าอัลลอฮ์บอกอะไรกับเรานะอันนั้นเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากกว่านะครับ อันนี้จากที่เราเรียนนะครับก็เราจะเรียนกันสี่หัวข้อนี้นะฮะทีนี้มาดูหัวข้อที่หนึ่งเนี่ยปรากฏว่าเราเรียนไปแล้วนะครับอาจจะไม่ได้ในรายละเอียดของวิชาตัจวีดที่เขาเขียนกันทั้งหมดนะครับแต่ว่า ก็คือเราเรียนไปแล้วนะฮะที่เกิดเสียงของอักษรเนี่ยนะครับ ก็แบ่งออกเป็นสามที่ลำคอลิ้นนะครับแล้วก็ริมฝีปากที่เราเริ่มมาตั้งแต่ฝึกอ่านนั่นแหละนะครับผมได้บูรณาการนะครับหรือว่าผสมผสานวิชาตัจวีดเข้าไปกับการฝึกอ่านเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เรียกว่าแทบจะไม่ต้องพูดถึงก็ได้นะฮะในรอบแรกนี้ขอไปเร็วนิดนึงเพื่อให้พี่น้องเนี่ยได้นำไปใช้ในการอ่านนะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราอาจจะมาลงรายละเอียดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับก็คือที่เกิดเสียงเนี่ยเราพูดไปแล้วนะครับก็ตั้งแต่เราฝึกกันมาเนี่ยนะฮะฟาวาบามาเนี่ยนะครับอันนี้ริมฝีปากนะในวิชาตัจวีดเขาจะไล่จากลำคอออกมานะฮะลำคอแล้วก็มาลิ้นแล้วก็มาริมฝีปากเนี่ยนะครับอันนี้เราก็ผ่านไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอผ่านไปเลยแล้วกันต่อมาสระเอาสระเราก็ผ่านไปแล้วเหมือนกันตอนที่เราฝึกอ่านนะครับที่มีชื่อว่าฟัตฮะกัสรอดอมมาฟัตฮะไตกัสรไตดอมมาไตฟัตฮะมัดกัสรอมัดดอมมามัดสุกูลชัดดาเนี่ยนะฮะ ก็เขาก็จะบอกความหมายของมันแล้วก็หน้าที่ของมันนะฮะฟัตฮะแปลว่าเปิดก็คือเปิดปากเวลาอ่านกัสรอแปลว่าแยกหรือแบะออกเวลาเวลาอ่านก็แยกปากออกดอมมาแปลว่าห่อหรือหูก็ ห่อปากนะฮะอันนี้เราผ่านไปแล้วนะครับ ก็ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับเพื่อให้เนื้อหาในรอบนี้จบได้เร็วนิดนึงให้พี่น้องนำไปใช้งานนะครับต่อมาข้อสามลักษณะการออกเสียงนะครับลักษณะเนี่ย ถ้าเป็นคนก็ สูงเตี้ยอ้วนผอมดำขาวเนี่ยฮะคือเขาเรียกว่าลักษณะนะครับ ส่วนลักษณะการออกเสียงของอักษรนะครับของอักษรเนี่ยก็ได้ ได้เรียนรู้ไปแล้วพอสมควรนะครับประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอย่างที่ จะบอกกับพี่น้องว่ามีอักษรที่พ่นลมนะครับ ฟาฮาซาฮา ฟะฮัตซะฮูชักซุนซากาตาเนี่ยนะครับสิบอักษรเนี่ยพ่นลม แล้วก็อักษรที่ต้องป่องปากนะอักษรที่ยกโคนลิ้นเนี่ยนะก็บูรณาการหรือว่าผสมผสานไปแล้วกับตอนที่เรา พูดเรื่องของ ฝึกออกเสียงตั้งแต่ตอนแรกนะฮะก็ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เหลือเนี่ย มันเป็นรายละเอียดที่ก็มีพอสมควรนะครับอินชาอัลลอฮ์เอาไว้ เอาไว้ในในในโอกาสต่อไปที่มีเวลาเยอะๆนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกกับพี่น้องว่าอยากจะสรุปให้พี่น้องได้นำไปใช้จริงๆก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้นะครับหนึ่งที่เกิดเสียงนะครับก็ลำคอลิ้นริมฝีปาก นะจริงๆมันมีโพรงจมูกกับโพรงปากนะครับเอาไว้รายละเอียดในช่วงหลัง แล้วก็เรื่องของสระนะครับอันนี้เราก็ผ่านไปแล้วตอนที่เราฝึกฝึกอ่านลักษณะการออกเสียงก็บอกไปแล้วบ้างนะประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ผสมผสานไปกับเรื่องของที่เกิดเสียงของอักษรเนี่ยพี่น้องเอาไปใช้ได้เลยนะครับอันนั้นเป็นเรื่องของลักษณะการออกเสียงทีนี้วันนี้เราก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับซึ่งมีมากมายหลายหลายเรื่องด้วยกันนะครับก็เอา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมามุ่งเน้นนะครับหัวข้อที่สี่เรื่องของกฎเกณฑ์ต่างๆนะครับเวลาเราเดินถนนใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะครับมันก็จะมีกฎจราจรเข้ามาเกี่ยวข้องมีทางม้าลายมีไฟเขียวไฟแดงเช่นเดียวกันเวลาเราอ่านกุรอานนะครับเรามองไปปุ๊บ เขาไม่ได้มีสัญลักษณ์ไว้ให้เหมือนกับกฎจราจรห้ามเลี้ยวซ้ายห้ามเลี้ยวขวานะครับแต่ว่า มันมีอยู่ในในในตัวของมันเนี่ยนะครับในตัวของอักษรเนี่ยมันจะมีอยู่ซึ่งเราสามารถที่จะสังเกตได้แล้วก็เวลาเราอ่านเราก็ระวังสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะมันจะเกิดกฎเกณฑ์ในการอ่านขึ้นนะครับ กฎที่หนึ่งเลยนะฮะ อันนี้ก่อนเลยเรื่องอันนี้เป็นพระเอกเลยนะครับ ในวิชาตัจวีดเนี่ย เขาจะให้เรื่องเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ เรื่องของนูนสุกูล นะฮะเนี่ยนูนสุกูลเนี่ย เรียกว่าเป็น อะไรนะเป็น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 พระเอกนะฮะเป็น เป็นเป็นหลักเลยนะฮะเป็นพระเอกเลยแล้วก็เขามีลูกน้องนะครับก็คือนี่อ่า ฟัตฟัตหะไตกัสรไตดอมมาไตนะครับนูนสุกูลแล้วก็สระสองนะเรียกเรียกรวมๆตรงนี้ว่าสระสองก็คือสระที่มัน ซ้อนกันสองอันนะฮะอันนี้พี่น้องได้ได้รูปไปแล้วนะครับได้รูปไปแล้วนะถ้าไปปริ้นออกมาก็ อาจจะได้มาทำความเข้าใจหรือว่าใครยังไม่ได้ปริ้นก็ลองเปิดขยายดูนะครับ อันที่หนึ่งนะครับกฎของ นูนสุกูล และ สระสองนะครับ ดูภาพรวมๆก่อนแล้วกัน มันจะทำให้เกิดกฎเกณฑ์ขึ้นห้ากฎเนี่ยนะครับก็เขียนไว้ในหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้านะครับนูนสุกูลหรือสระสองเนี่ยก็คือเสียงเดียวกันนะเวลาเราอ่านเนี่ย อันเสียงอาหน้าอันกับอลิฟฟัตหะไตก็ออกมาเป็นอันเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนูนสุกูลกับสระสองเนี่ยคือเสียงเดียวกันตัวเดียวกันนะครับเวลาที่มันไปพบอักษรต่างๆเนี่ยเกิดกฎเกณฑ์ขึ้นห้ากฎนะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตามที่วงกลมไว้นี่นะครับเอาทีนี้เดี๋ยวดูรูปใหญ่นะฮะว่า มันไปพบกับอะไรแล้วก็เกิดอะไรขึ้นนะครับ อันที่หนึ่งนะฮะ นี่กฎที่หนึ่งเมื่อนูนสุกูลหรือสระสอง นี่นะฮะ เมื่อกี้นี้เขียนให้พี่น้องดูนิดนึงบอกว่าทำไมมันมันเสียงเหมือนกันเนี่ยอ้าหน้าอันนะฮะอันนี้อ่านว่าอ้าหน้าอันนะครับอันนี้ก็อ่านว่า อันนะฮะเขียน ไม่เหมือนกัน แต่เสียงออกมา เหมือนกันนะครับมันเป็นการลดรูปในการเขียนเพราะฉะนั้น สรุปก็คือนูนสุกูลเนี่ยก็เหมือนกับฟัตฮะไตนี่กัสรไตนี่หรือว่าดอมมะไตนี่เพราะฉะนั้นเมื่อมันไปพบกับ อักษรต่างๆเนี่ยมันก็เกิดกฎเกณฑ์ขึ้นอันนี้เมื่อพบ อลิฟเกนฮาคออินฮานะครับ หรือว่าอักษรที่เกิดจากลำคอนั่นแหละนะฮะ อาฮาอาฮากอคอที่เรา ฝึกอ่านกันอยู่เนี่ยนะฮะเมื่อนูสุกูล หรือสระสองไปพบกับหกอักษรนี้อลิฟเกนฮาคออินฮาเนี่ยนะครับ กฎที่เกิดขึ้นชื่อว่าอิซฮาร์ นะครับอิซฮาร์แปลว่าชัด นะครับชัดก็คืออ่านอ่านชัดตามปกติไม่หน่วงเสียงสีแดงเขาเขียนไว้ อ่านชัดตามปกติไม่หน่วงเสียงนะครับดูตัวอย่าง อาหน้าอันนี่พบกับอานะครับ พบกับตัวนี้ นี่นะฮะ อันอัมเราอ่านแค่นี้ถูกต้องและชัดตามปกติอาหน้าอันอามาอัมอันอัมเวลาเราอ่านซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมแค่นี้ถูกต้องแล้วนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรให้มันมากไปกว่านั้นอ่านตามปกติอันอัมนะอันอัมแค่นี้นะครับ อ่าแล้วก็อย่าให้อย่าไปยกลิ้นอย่าไปอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวนูนนะฮะอาหน้าอันอามาอัมอันอัมเนี่ยซิรอตัลลซีนะอันอัมตะอะลัยฮิมเนี่ยแค่นี้นะครับต่อมาอีกตัวอย่างหนึ่งฮาซีดินอีนะครับนี่ ดิน นะฮะเจอกับอีอลิฟนี่นะครับก็อ่านตามปกติฮาซิดินอิซาฮะซัดนะครับวะมินชัรริฮาซิดินอิซาฮะซัดนะครับดีหน้าดินอีดินอีนะครับแค่นี้เองนะครับอิซฮาร์เนี่ยอ่านตามปกตินะฮะไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ บางทีสมัยก่อนตอนเราเรียนเนี่ยนะครับครูย้ำมากย้ำจนเรางงว่าเฮ้ยมันอ่านยังไงเนี่ยตกลงอ่านยังไงยากเหลือเกินนะครับอิซฮาร์ อ่าพอเรารู้ว่าก็อ่านตามปกติเนี่ยนะครับอานาอันอามาอัมหรือว่าดีนาดินอีดินอีนี่นะครับเอ่ออันอัมตาฮาซีดินอีนี่นะครับแค่นี้นะฮะอ่านชัดตามปกติ อ่าเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นกฎที่หนึ่งอ้าวผ่านไปนะครับต่อมา กฎที่สองนะ ขอนี้ขอมาอัพพี่น้องนะครับไปเร็วนิดนึงนะเพื่อ ให้เป็นอะไรล่ะพพี่น้องจะได้นำไปใช้เลยนะครับคนที่อ่านได้แล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวจบตรงนี้แล้วก็มาค่อยๆค่อยๆว่ากันนะครับแล้วก็ วันนี้วันเอาไว้รอจบตัจวีดรอบนี้ก่อนนะฮะแล้วก็อินชาอัลลอฮ์เราจะเปิดเปิดสายให้นะครับสักสิบนาทีถึงสิบห้านาทีตอนนี้ขอสอนตัจวีดรอบนี้ให้จบก่อนนะครับต่อมาเมื่อนูสุกูลนะครับหรือสระสอง พบกับลามรอนี่สองอักษรเองนะครับอันนี้กฎที่สองเนี่ยนะฮะชื่อกฎตรงนี้ชื่ออิดกอมบิลากุนนะ นะครับอัลอิดกอมูบิลากุนนะตินนะครับอิดกอมบิลากุนนะอิดกอมแปลว่าเข้านี่นะฮะตัวนี้แปลว่าเข้า บีโดยลาไม่กุนนะหน่วงเสียง นะครับอิดกอมบิลากุนนะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะฮะอ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียงนี่นะครับอ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียง เห็นไหมฮะ <coughs> เอาดูตัวอย่าง นะครับเมื่อนูสุกูลพบลามรอนี่ นูสุกูลนี่นะครับยากุลกุลหุบัลลอเนี่ยนะฮะอายะสุดท้ายเจอกับลา นะครับเวลาอ่านจริงๆก็อ่านยากุลลานะครับกู้หน้ากุลลา ถ้าอ่านอ่านแบบคนที่ยังไม่เรียนตัจวีดก็จะอ่านว่า ยากุลลาใช่ไหมฮะแต่ว่าพอเห็นปุ๊บพอเห็นนูนสุกูลเวลาเราอ่านกุรอานเนี่ยเราเราระวัง เราระวังเลยก็คือนูนสุกูลหรือว่าสระสองพอเห็นตรงไหนปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมีกฎเกิดขึ้นนะเห็นปุ๊บดูเลยว่ากฎอะไรนะครับถ้าอิซฮาร์ดก็อ่านตามปกตินะถ้าเป็นอิดกอมบิลากุนนะเนี่ยอย่างตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต้องอ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียงอ่านกุลเข้าไปใน ลามเนี่ยนะฮะกุลเข้าไปในล่าก็เป็นกุลล่านะครับอ่านเข้าไปเลยก็เป็นกุลล่า ในเล่มเก่าเขาจะเขียน ชัดดะตัวเล็กๆไว้ให้นะครับบนลามเนี่ยนะครับ นูนสุกูลก็ยังมีอยู่แต่ว่าในเล่มใหม่เนี่ยที่นูนตัวนี้จะไม่มีสุกูลนะครับเอาไว้จัดให้วันหนึ่งอินชาอัลลอฮ์ในวันเสาร์นะครับความต่างระหว่างกุรอานบักดาดีกับอุสมานีเนี่ยหรือว่าเล่มเก่ากับเล่มใหม่นะครับเราจะได้เอาใช้ใช้เป็นอะไรล่ะเป็นเป็น เป็นเบสิกนะในการ ในการไปอ่านเผื่อเราไปอ่านกุรอานเล่มเก่าเราจะรู้ว่ากุรอานเล่มเก่าเนี่ยถ้าคนเรียนมาตั้งแต่เดิมเนี่ยมันก็จะง่ายนะคือถ้าเรียนมาตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยมันก็จะง่ายแต่บางคนเนี่ยเคยอ่านกุรอานเล่มเก่ามาพอมาอ่านเล่มใหม่อันนี้แหละฮะมันจะต้อง จะต้องมีสูตรหน่อยนะครับมันจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาตัวอย่างที่สองมินนี่นะครับมีหน้ามินเจอกับรอนะฮะ อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นอิดกอม อิดกอม บิลากุนนะนะครับอ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียงเพราะฉะนั้นก็อ่านเข้าไปเลยนะครับก็จะเป็น จากมินรอก็เป็นมิด รอบนะครับมิดรอบบีฮิมมิดรอบบีฮิมอ่านเข้าเลยนะฮะอ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียงนะครับสำหรับอิดกอมบิลากุนนะ อ่านเข้าโดยไม่หน่วงเสียงนะครับเอาต่อมา อันที่สามนะครับเมื่อนูนสุกูล หรือสระสอง พบกับยาวาวมีมนูนนี่นะครับกฎที่สามฮุกกลมชื่ออิดกอมมาอันกุนนะอิดกอมเข้ามาอาพร้อมกับกุนนะหน่วงเสียง เมื่อกี้นี้เข้าโดยไม่หน่วงเสียงแต่อันนี้เข้าพร้อมกับหน่วงเสียงนะครับนี่เขาก็เขียนความหมายไว้ให้แล้วพี่น้องมีอยู่ก็ดูได้เลยนะครับหรือจะขีดใครปริ้นมาแล้วก็จะขีดจะเขียนก็ตามสะดวกเลยนะฮะอ่านเข้าพร้อมกับหน่วงเสียง ดูตัวอย่างนะครับ <coughs> มีอยู่สี่อักษรนะยาวาวมีมนูน ตัวอย่างนี่อยู่ในซูเราะห์ มาซัดนะหรือละฮับเนี่ยนะครับตับบัตยาดาอบีละฮบิวนี่ลุนนะครับเจอกับมีนะฮะลุนเจอกับมีถ้าเราอ่านแบบคนที่ยังไม่ได้เรียนตัจวีดก็ฮับลุนฮับลุนมินแต่ว่าพอรู้ปุ๊บอ้าวถ้าสระสองเจอมีมอ่านเข้าพร้อมกับหน่วงเสียงก็กลายเป็นลุม นะครับลุมมิมนะฮับลุมมิมนะครับอันนี้ก็ต่อเนื่องกันมาเลยนะนูนสุกูลเจอกับมีม นี่นะครับอันนี้สระสองเจออันนี้นูนสุกูลเจอนะก็เช่นเดียวกันนะครับจากมินมัสดินก็เป็นมิมมัสดนะครับ